สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลปากแรดนะครับอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก มาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายตอสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ที่แปลงนาของลุงอยู่นะครับ เดี๋ยว
ค่ะ
ผลงานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับลุงกัน
ค่ะ
ลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ระหว่างที่ลุงใช้ตองแปดหมักย่อยสลายเนี่ย ลุงเห็นผลแตกต่างยังไงบ้างครับ
แตกต่างครับหญ้าก็เบาข้าวดีดก็รู้สึกเบาครับ ตอนนี้ไม่มีขึ้นเลยครับ
อืม
อืม
ข้าวสวยเนาะลุง
ตอนที่หว่านใหม่ ๆ นี่จะมีเมื่อก่อนน่ะ เคยมีข้าวดีดแตกแตกหน่อมาสีขาว รุ่นนี้รู้สึกว่าไม่มีโผล่เลยครับน้อยเลยครับ
อ๋อคือมันขึ้นแข่งกับข้าววันเรา
อืม
ครับแต่นี้ไม่มีครับเบาครับ
อืม
คือดินสะอาดเลยเนาะ
ดินสะอาดครับหญ้าก็เบาครับ
ครับ
เออ แล้วดูมีแต่ข้าว
ทุกทีผมฉีดเก็บอะ ยังไม่ได้เก็บเลย
อืม
ข้าวขึ้นสม่ำเสมอทั้งแปลงเลยลุง
ผมหว่านหนึ่งวัน วันรุ่งขึ้นผมฉีดยาคุมแล้วครับ
ฉีกยายาคุมเลน
ยาคุมเรียนผสมกับลุงตีตองแปดเนี่ยครับ
อืม
ตัวนี้เลยเนาะเร่ง
ตัวเร่งรากขยาย
ครับ
รากแต่กอ
กอ
เร่งรากขยายกอครับ
โอ
อืม แล้วห้ลังลุงฉีกไปลุงเห็นข้าวมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ข้าวรู้สึกว่าตอนนี้เขียวดีครับ
อืม
ยืด
ยืดตัวเร็วเนาะ
ยาวดี
แลเขายืดตัวไวแล้วก็แลเขียวขึ้น
ครับ
อืม
ครับผม
อืม
เร่งรากขยายกอ
ครับ
นะคะ อะมิโนบำรุงข้าวก็จะเขียวงามแบบนี้เลยเนาะ แล้วดูสม่ำเสมอทั้งแปลงเลยเนาะ
ครับ
ชื่นใจไหมลุงเห็นข้าวสวยแบบนี้
ชื่นใจครับ ถูกใจครับ
ถูกใจเลยเนาะ
<laughs>
ไม่มีตรงไหนเป็นแอ่งเป็นอะไรเลยนะเนี่ย
ครับ
ดีทั้งแปลงเลย
ครับ
สองฝั่งเลยเนาะ
อืม
ครับ
ก็ตอนนี้คือแค่เบื้องต้นเราเห็นดินแล้วก็ฟางนะครับ ที่ลุงหมัก
อืม
ครับ
ว่าเปื่อยยุ่ยดี แล้วก็หลังหว่านข้าวข้าวขึ้นสมบูรณ์
อ่า
แล้วก็ฉีกตัวเร่งรากขยายกอและข้าวพุ่งดี แล้วก็เขียว
ค่ะ
แต่เรื่องข้าวดีดเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนสี่สิบวันขึ้นไป
ครับ ครับสี่สิบวันมา
อืม
ครับ
ดูกันใหม่ครับ
ครับผม
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีด หญ้าวัชพืชในแปลงนานะคะ ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ท่านใดที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาชมแปลงนาได้เนาะ
ครับ
ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผลงานแปลงนาของลุงอยู่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ